บางคนเชื่อว่าการฝันเห็นผีเป็นเรื่องที่ไม่ดี อาจเกิดเรื่องร้ายๆที่ส่งผลต่อตัวผู้ฝัน ในขณะที่อีกหลายคนกลับเชื่อว่าการฝันถึงผีในลักษณะต่างๆ แม้จะเป็นฝันร้ายแต่โบราณทายว่ามักจะกลายเป็นดี ดังนั้นทำนายทายทักจะมาพาทุกท่านไปพบกับความหมาย การฝันที่เกี่ยวข้องกับการเห็นภูตผีวิญญาณกันค่ะ ฝันเห็นผีผู้ชาย ทำนายว่าในช่วงนี้ไม่ควรไว้ใจใครมากนัก เพราะอาจมีคนมาขอความช่วยเหลือจนทำให้เดือดร้อน แต่ขณะเดียวกันก็มีเกณฑ์ได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ควรหมั่นทำบุญทำทานเพื่ออุทิศส่วนกุศลบ้าง ฝันเห็นผีผู้หญิงทำนายว่ามีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากคนที่อายุมากกว่า ให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพของคนในครอบครัว อาจเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ไม่ถึงขั้นรุนแรง ฝันเห็นผีหลอกทำนายว่าคนโสดจะได้พบเนื้อคู่ที่ถูกใจ การฝันว่าถูกผีหลอกมีความหมายในทางที่ดี จะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งงาน เพื่อนร่วมงานให้การสนับสนุน และโชคดีได้รับโชคลาภ ฝันเห็นผีปอบทำนายว่าช่วงนี้จะทำการใดควรใจเย็นพิจารณาอย่างรอบคอบ เนื่องจากมีเกณฑ์จะเสียเงินทองจากเหตุคนนอกครอบครัวนำปัญหามาให้ ฝันเห็นผีกระสือทำนายว่าให้ระมัดระวังทรัพย์สินหรือสิ่งของภายในบ้านสูญหาย ระวังคนนอกครอบครัวจะทำให้เสียทรัพย์ มีแต่คนนำเรื่องร้อนใจมาให้ แต่จะมีโชคลาภด้านการเสี่ยงโชค ฝันเห็นผีเปรตและผีตายโหง ทำนายว่ามีความหมายในทางที่ดี เพราะหมายถึงการหมดเคราะห์หมดโศก มีลาภจากการเสี่ยงโชค หากมีเวลาว่างควรหาเวลาไปทำบุญนั่งสมาธิ อุทิศส่วนกุศลเสียบ้าง ฝันเห็นผีหัวขาด ทำนายว่าเป็นความฝันที่มีความหมายไม่ค่อยดี ช่วงนี้พยายามอย่าออกไปเตร็ดเตร่นอกบ้าน จะคิดทำการใดให้ใจเย็นเข้าไว้ ควรหมั่นทำบุญทำทาน ทำจิตใจให้สงบเพื่อผ่อนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดี ฝันเห็นผีหลายตัว ทำนายว่ามีเกณฑ์ปัญหาสุขภาพ เจ็บป่วยเรื้อรัง แถมมีเรื่องให้หนักใจเป็นพิเศษ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว อย่าใจร้อนในช่วงนี้ เพราะอาจมีปากเสียงทะเลาะกับคนรอบข้าง ฝันเห็นผีมาขอส่วนบุญ ทำนายว่าควรไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลในรูปแบบต่างๆ กรวดน้ำให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสัมภเวสี หากฝันเห็นผีและหวังจะเสี่ยงโชค เลขเด็ดที่ได้รับความนิยมได้แก่ หก และ เก้า ส่วนเลขนำโชคได้แก่ หก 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 เก้า หก ศูนย์ เก้า หก หก เก้า และ หก หก เจ็ด สำหรับใครที่จะนำเลขชุดนี้ไปเสี่ยงโชค ก็ขอให้ถูกรางวัล รวยเป็นล้านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ทำนายทายทักต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ